ชาวราศีเมษในจังหวะนี้ใครที่กำลังเจอปัญหาเขาบอกว่าใครที่กำลังเจอปัญหาต้องการหนีปัญหาหรือได้รับผลกระทบจากปัญหาออกจากปัญหาได้รับ
อือหือ
ความรู้สึกทางอารมณ์ก็ดีอาทิเช่นชาวราศีเมษในตอนนี้เรื่องงานที่เข้ามาถึงตัวเองจะเป็นงานที่ต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความรอคอยงานที่อยู่ดีๆเหมือนตัวเองต้องรับภาระเข้ามามีเกณฑ์เรื่องนี้อยู่แต่ชาวราศีเมษ ไพ่บอกว่าถ้าเกิดคุณมองว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่คุณมองว่าลองศึกษาดูหรือคุณมองว่าเรื่องนี้มันน่าสนใจนะคุณก็แค่เอาตัวลงไปทำอ่ะคุณเพิ่งทำครั้งนี้ครั้งแรกหรือคุณเพิ่งเจอปัญหานี้ครั้งแรกหรือว่า2ปัญหานี้คุณเคยเจอแล้วแหละแต่ว่ามันตกมาให้คุณเป็นคนรับผิดชอบแล้วคุณต้องไปลงมือทำกับมันแน่ๆไพ่บอกว่าคุณรับมือได้
อืม
แค่ใช้